ประเภทหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกว่าต้นธรณีสารนะครับ ต้นตัวนี้นะครับ มีลักษณะจะคล้ายๆกับ ตระกูลของมะขาม มะขามมะขามป้อมนะครับ เป็นต้นเล็กๆนะฮะลักษณะของว่านธรณีสารตัวนี้นะครับ เขาจะจัดเป็น ไม้ พุ่มกิ่งนะฮะแล้วก็ เป็นไม้ยืนต้นที่จะมี ลักษณะค่อนข้างเล็กนะครับ เป็นลำต้นเนี่ยลำต้นเนี่ยค่อนข้างตรงนะฮะก็ความสูงของต้นนี่จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรครึ่งนะฮะเนี่ยการขยายพันธุ์ของเขาเนี่ย นะจะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด นะครับ สามารถ กระจายอยู่ตามป่าที่เป็นผลัดใบนะครับ อดอกของว่านธรณีสารตัวนี้นะครับก็จะเป็นดอกของเขาจะเป็นดอก สีแดงเข้ม ขนาดของเขานะครับจะมีประมาณสามมิลลิเมตรนะฮะผลจะออกเป็นแนวตรงเป็นระเบียบเลยนะฮะ จะอยู่ทางใต้ใบของเขานะครับ ทีนี้ โดยผลของเขาเนี่ย จะติดนะฮะในช่วง ฤดูที่ ช่วงเดือนสิงหา และพฤศจิกายนนะครับ สรรพคุณของต้นว่านธรณีสารนะครับรากจะมีรสจืดนะฮะสรรพคุณเป็นยาแก้ไข้ตัวร้อนหรือนำใบเนี่ยนะครับมาตำให้แหลก นะครับผสมกับ น้ำซาวข้าว นะครับหรือ จะเป็นเหล้าแทนก็ได้นะฮะสามารถใช้พอก ดับพิษร้อนนะครับพิษไข้ทีนี้ส่วนทางประเทศมาเลเซียเนี่ย เขาจะนิยมนะเอาเป็น ยาแก้ไข้สูงนะครับ รากเนี่ย เราจะเอามาใช้ต้มนะฮะสามารถช่วย แก้นิ่วในไตนะครับ ลำต้น ใช้เป็นยาทาผิวหนังนะครับแก้อาการคันผิวหนังอักเสบ นี่ประโยชน์ของว่านธรณีสารเนี่ย เขาจะ ว่านธรณีสารเนี่ยจะเป็นไม้มงคลนะครับคนโบราณโบราณเนี่ยเขานิยมนะเอามา ประกอบพิธีทางศาสนานะฮะพรมกับน้ำมนต์นะครับ จะใช้ ชุบน้ำมนต์เนี่ย สลัดนะฮะ เพื่อปัดเป่ารังควานนะครับในสิ่งที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นมานะครับปัดเสนียดจันไรนะครับทีเนี้ย คนโบราณโบราณเขาเนี่ยเขานิยมจะปลูกต้นว่านธรณีสารนะครับเอาไว้ในบ้านนะครับเพื่อที่จะ ถือว่าเป็นสิ่งที่มงคลการอยู่และมีความสุขมีความร่มเย็นทำให้ครอบครัวมีความสุข